สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแกะกล่องนะครับ Cube อีกตัวหนึ่งตัวที่ 2 จากทั้งหมด 4 ตัวนะครับ คลิปที่แล้วเราแกะกล่อง STA Pro ใช่ไหม วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว STA Pro Ultra กันนะครับ ก็เรามีประสบการณ์แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กรีดอันนี้ออกก่อนเลยโอ้ซีลนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูคลิป STA Pro นะครับเจ้าตัวนี้คือ Ear Acoustic Audio Silver Angel นะครับ แล้วก็จะมี branch ย่อยออกมานะครับ เป็น STA SPA เนาะ แล้วก็จะมีรุ่นย่อยไปอีกนะครับ ตัวนี้ที่ผมกำลังจะแกะกล่องนะครับ คือ STA Pro Ultra นะครับ ก็เป็นแบรนด์ใหม่ของ TFZ เนาะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแรกที่เราต้องเจอนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมี paperwork เนาะ paperwork ของ Silver Angel นะครับ แล้วก็จุกหูฟังรูเล็กกับรูใหญ่อย่างละ 3 คู่นะครับ อันนี้คืออย่างแรกที่เราจะเจอหลังเปิดกล่องมานะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ก็จะเป็นตัว IEM นั่นเองนะครับ ก็เราจะเอา IEM ขึ้นมาก่อนนะครับ มันจะเป็น layer ไปเนาะ เหมือนทีรามิสุเค้กนะครับ เปิดขึ้นมาทีละ layer นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ โอ้ สวยมาก สวยมาก ผมชอบมากนะครับ ก็ไปกันต่อ เอานี้ขึ้นก็จะเจอกล่อง carrying case นะครับ ซึ่งในเคสก็จะมี เก็บอันนี้ก่อนเนาะ จะได้ไม่รกนะครับ โต๊ะยิ่งเล็กๆอยู่ ก็จะมีสายนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมเพิ่งเจอแบรนด์ที่ทำที่หนีบสายคุณภาพดีอย่างนี้มานะครับ ซึ่งก็ Amazing นะครับ สายนะครับ หน้าตาเหมือนกับตัวPro เด๊ะๆเลยนะครับเนาะคาดว่าน่าจะเหมือนกันหมดทั้ง 4 ตัวนั่นแหละนะครับ ก็มาประกอบกันดีกว่า มี LR ให้นะครับ ไม่ต้องห่วง เป็น 2 pin เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรง nozzle ลายสวยมากเหมือนเดิมนะครับ ก็ประกอบก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกเป็นรูเล็กแล้วกันนะครับ ไซส์ M นะครับ ปกติจะใส่ไซส์ M ก็เดี๋ยวติดไซส์ M ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ได้ใส่ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปรีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว setup เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ไปลองฟังแล้วมาแชร์ความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิป Pro เนี่ย ก็จะรู้เลยนะครับว่ามันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ แปลว่าอีกกี่คลิปอะอีก 2 คลิปที่เหลือ ก็จะสภาพเดียวกันนะครับเนาะ ซึ่งก็โอเคดีนะครับ โอเคดี ก็ไม่มีอะไรแล้ว ใครที่เล็งอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวของเจ้าตัว Silver Angel STA Pro Ultra นะครับเนาะกับตัวอื่นทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ unbox เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปรีวิวนะครับเนาะก็เจอกันครับ